จังหวะของการพูดคือศิลปะที่ทำให้ใครบางคนเนี่ยสามารถตกหลุมรักคุณได้ตั้งแต่ยังไม่ได้รู้จักเลยนะคะ เชื่อกันหรือเปล่าเอ่ย <laughs> ก็คือว่า อืม เคยสังเกตไหมคะว่าบางคนเนี่ยค่ะ เขาไม่ได้พูดเก่งอะไรเลยนะคะ แต่เขาแค่พูดอะไรออกมาเบาๆเนี่ยค่ะ เรากลับจำได้ไม่ลืมเลยนะคะ ก็เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของคำพูดนะคะ ที่เขาพูดออกมา แต่มันคือจังหวะของความรู้สึกที่เขาใส่ลงไปในน้ำเสียงของเขาค่ะ วันนี้ Space Bar จะพาคุณไปรู้จักกับศิลปะเล็กๆ ที่มีชื่อว่า The Art of Speaking Soft but Deep นะคะ ศิลปะของการพูดให้นุ่มแต่ลึกที่ทำให้ใครสักคนรู้สึกเหมือนหัวใจเขาเนี่ยค่ะกำลังถูกสัมผัสอยู่นะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยค่ะ พูดให้ช้ากว่าปกติ หนึ่ง วินาทีค่ะ พูดให้ช้ากว่าปกติ หนึ่ง วินาทีเนี่ย มันจะทำให้เสียงของคุณเนี่ยค่ะ ดูมั่นคงขึ้นนะคะ ดูน่าเชื่อถือขึ้นด้วยนะคะ แต่มันยังคงความอบอุ่นแล้วก็นุ่มลึกในแบบที่ไม่เย็นชาค่ะ เพราะคนที่พูดช้าเนี่ยค่ะ เอ่อ ในลักษณะที่ไม่ใช่เป็นคนลังเลนะคะ แต่เลือกที่จะฟังเสียงของตัวเองก่อน ที่จะพูดออกไปนะคะ มันจะมีเสน่ห์แปลกๆที่คนฟังสามารถสัมผัสได้ทันทีเลยนะคะ เรามาลองทดสอบกันดีกว่าค่ะว่าวิธีการพูดอย่างนี้ทำได้ยังไง แล้วก็ทุกคนลองทำตามกันดูนะคะ ลองพูดกันว่า ดีใจนะ ที่ได้คุยกับเธอ วันนี้นะ เห็นไหมคะว่าเราเว้นหายใจเล็กๆน้อยๆก่อนพูดคำว่าวันนี้นะนะคะ คุณจะรู้เลยว่ามันนุ่มขึ้นแบบไม่ต้องพยายามเลยนะคะ ข้อสองค่ะ ลดระดับเสียงลงตอนพูดคำที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องเน้นเสียงให้ดัง แต่ให้ลดเสียงลงเบาๆ ตอนพูดคำสำคัญค่ะ เหมือนกำลังบอกความลับให้ฟัง มันจะทำให้คำคำนั้นเนี่ยค่ะ ซึมลึกโดยที่คนฟังก็ไม่รู้ตัวด้วยนะคะ เช่นนะคะ ลองพูดพร้อมกันได้ค่ะ บางทีนะ เราไม่ได้ต้องการคนที่เข้าใจเราทุกเรื่อง แค่ต้องการใครสักคนที่อยู่ตรงนี้ โดยไม่รีบร้อน ที่จะตัดสินเรา ก็พอแล้ว แค่ลดเสียงลงตอนพูดคำว่า ก็พอแล้ว มันจะทิ้งอารมณ์บางอย่างไว้ในใจคนฟังได้นานมากเลยค่ะ ข้อสามนะคะ กล้าหยุดเพื่อให้ใจอีกคนวิ่งเข้ามาค่ะ จังหวะการเว้นว่างสำคัญที่สุดเลยนะคะ เพราะบางทีเนี่ยค่ะคำพูดที่อบอุ่นที่สุดก็คือ การไม่พูดทันทีนะคะ ลองกล้าหยุดสัก สองสาม วินะคะ ซึ่งต่างจากข้อหนึ่งเนาะ ข้อหนึ่งลองหยุดแค่หนึ่งวิ แต่ข้อสามคือเราจะมาทดสอบหยุด สองถึงสาม วินาทีกันค่ะ หลังจากคำพูดที่คุณอยากให้เขาคิดต่อเนี่ยค่ะ เพราะทุกคนจะจำความรู้สึกสุดท้ายก่อนเงียบได้ ชัดเจนเสมอ เมื่อสักครู่ Space Bar ก็หยุด สอง วิเหมือนกันนะคะ ทุกคนรู้สึกว่ามันมีจังหวะที่น่าสนใจยังไงหรือเปล่าเอ่ย ลองซ้อมดูนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ไม่ต้องพยายามดูดีนะคะ แต่พูดให้มันช้าลงนิดนึงค่ะ ลดเสียงลงบางคำ และเว้นว่างในจังหวะที่ใจอยากจะสื่อสารมากที่สุดนะคะ แค่นั้นค่ะ ก็เพียงพอแล้วนะคะ ให้ใครบางคนเขารู้สึกว่า คุณคือบทสนทนาที่เขาอยากอยู่ต่อให้นานที่สุดในคืนนี้ <laughs> นะคะ ลองไปใช้ดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Space Bar ก็เดี๋ยวขอไปก่อนละกันค่ะ ถ้าหากว่ามี Tip and Trick หรือเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่น่าสนใจตรงไหน แล้วเจอกันใหม่ได้นะคะ